สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็น Amazfit t rex Pro นะคะ ของคุณพงษ์รพีนะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จนะคะ
เดี๋ยวเก็บใบนี้ไว้ค่ะเดี๋ยวรอที่ร้านใช่ไหมคะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวเคสใหม่เรียบร้อยค่ะ
อันนี้ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จอลูกค้าแตกมาอยู่แล้วนะคะ อันนี้รอยแตกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปุ่ม select กดไม่ได้นะคะ แล้วก็ปุ่ม back กดได้แต่ว่าไม่ทำงานนะคะ ปุ่มดาว ปุ่ม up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  นะคะ เลื่อนด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา นี่นะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ นี่นะคะ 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 โอเค พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ